สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็น L ห้า นะครับ L ห้า Generation ที่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์สวยมากครับ จะพามาฟังเสียงสักนิดนึงนะครับผม เสียงใสจริงๆครับอยากรู้ใจฉันเปล่า อยากรู้ว่าเธอได้ยินฉันไหม ก็เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย รำร้องเรียกภายในใจเท่านั้น ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ต้องการให้เธอเสียใจ แค่คนคนเดียวนั้นมีค่าเท่าไร กลัวฉันไปทำลายหัวใจเธอ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์จะคิดรักเธอจะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ต้องการให้เธอเสียใจ คนคนเดียวนั้นมีค่าเท่าไร กลัวฉันไปทำลายหัวใจเธอ จำเนื้อไม่ได้ครับ จำคอร์ดไม่ได้ต่างหากครับ ขออภัยครับ เสียงกังวานมากครับผมตรงนี้ผมชอบเสียงมาก โอเคครับผม จบเพียงแค่นี้ครับ อายเขาครับ สวัสดีครับ